สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันและลัคนากันนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีนะครับ เดินหน้าแล้วจากราศีมังกรนะครับ เข้าสู่ราศีกุมณวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ส่งผล ที่ดีอย่างไรกับคนราศีกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะครับ ซึ่งเรามาดูจุดกำเนิดของเราก่อนนะครับ ซึ่งเป็นระบบวิดีโอแล้วเนาะ ดาว เขาเรียกว่าราศีกันอยู่ที่นี่นะครับลอลิงบรรยากาศเนี่ยหมายถึงลัคนาหรือราศีเกิดของเรานั่นเองนะครับ อยู่ที่นี่จุดกำเนิดเรา เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีนะครับที่จะพูดถึงเนี่ยมาจาก2ราศีหรือ2เจ้าเรือนนั่นเองในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็คือราศีธนูกับราศีมีนนะครับ เรื่องก็เลยจะเกี่ยวพันกันเยอะหน่อยนะครับ บางคนบอกว่าอาจารย์พูดจั่วหัวข้อว่าทำไมดี คือ มันดียังไงเพราะอยู่ในภพอริ ราศีกุมเป็นภพอรินะครับ ดาวพฤหัสบดีมาตกในปีนี้ เป็นอยู่ในภพอริ ถามว่ามันดียังไง เดินหน้าไงครับ เดินหน้ามันถือว่าดีนะ เพราะอะไร 1 ดาวพฤหัสบดีถอยหลัง อันนี้คือพูดย้อนไปก่อนนิดนึงเนาะ เท้าความนิดนึง ดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ย 1ละ ความล่าช้า ความยาวนาน ความเหนื่อยยากที่จะต้องเจอ คือพูดง่ายๆว่าติดต่อใดๆไปเนี่ยไม่เป็นผล นะครับ มันต้องรอ มันต้อง อย่างเช่นใครสอบเนี่ยผลจะเลื่อนออกมานะครับ ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันออกอะไร มันเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ในภพปุตตะ หมายถึงการเริ่มต้น การเริ่มต้นใดๆเนี่ยช้านาน ไม่เป็นผล ทุกคนบางคนถอดใจเลยนะ เพราะคน ราศีกันเลยลัคนากันเนี่ยมักถอดใจง่ายนะครับ มักคือโดยเฉพาะคนลัคนากัน เป็นคนที่แบบ เซนซิทีฟง่ายนะครับ โดยเฉพาะดาวจันทร์อยู่ในราศีกันราศีมีนเนี่ยนะครับเซนซิทีฟง่ายมาก แล้วทำให้ตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นรับไม่ได้ ก็จะถอดใจแล้วก็ปล่อยวางนะครับ มันหมายถึงดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีสิงห์ภพวินาศนั่นเอง หมายถึงการละทิ้งละวางนั่นเองเนาะ เป็นลักษณะนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ที่ไหนในดวงชะตาเนาะ ก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่ส่วนมากเป็นแบบนั้น ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ มาจากราศีธนูหมายถึงอะไร พันธุ พันธุคือรากฐานของชีวิตบ้านเกิดหมายถึง ความมั่นคงของชีวิต บ้านรถที่ดินก็คืออสังหานั่นเองนะครับหมายถึงครอบครัว และยังหมายถึงพันธสัญญาด้วยนะครับต่างๆเนาะ การจดทะเบียนอะไรประมาณนี้ครับ ที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะลักษณะนี้ทีนี้มาอีกหนึ่งเจ้าเรือนราศีมีนอยู่เล็งราศีเกิดและลัคนากำเนิดนะครับ อยู่ตรงข้ามนั่นเองเขาเรียกว่าภพปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาพันธสัญญาใดๆนะครับเป็นลักษณะนี้หมายถึงคนตรงกันข้ามเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ เมื่อมาตกอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคหนี้สินการเจ็บไข้ได้ป่วยหมายถึง ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแต่เป็นอะไรที่แก้ไขได้เพราะอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการการเรียนรู้การขยับขยายการเพิ่มเติมก็หมายความว่าเรียนรู้ขยับขยายเพิ่มเติมจากการ มีระบบระเบียบดาวพฤหัสบดีมีระบบระเบียบนะครับและจัดการลงไปเนี่ยแก้เห็นไหมเป็นตัวแก้แล้วนะครับแก้อริให้เรา ทีนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า พันธุอริ เรามาดูอย่างนี้ก่อนพันธุอริ พันธุหมายถึงรากฐานใช่ไหมครับหมายถึงอสังหาอริหมายถึงปัญหาแปลว่าบ้านเราเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้น เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องของ อย่างเช่นปลวก มดเนี่ยมาทำรังในบ้านทำให้มันเกิดความเสียหายทำให้เกิดการซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับพระดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเพิ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาจัดการไงนะครับกับสิ่งต่างๆเนาะเป็นลักษณะนี้และยังหมายถึง การต่อเติมบ้านด้วยนะครับบางคนเนี่ยโอ้มันแคบ อยากต่อเติมเพิ่มเติมนะครับเป็นหนี้สินเพราะดาวพฤหัสบดีเบียนกับดาวราหูเป็นเกณฑ์กันที่ หลายนะครับหมายถึงการแบ่งครึ่งการแบ่งครึ่งในที่หมายความว่ามันอาจจะนำมาซึ่งการเป็นหนี้สินเพราะอยู่ในเรือนศุกร์นะครับ โดยเฉพาะเดือนนี้ดาวศุกร์มาเป็นมหาจักรอยู่ในราศีธนูสังเกตดูไหมครับ ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสอยู่ในเรือนราหูราหูอยู่ในเรือนศุกร์เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับมันหมายถึงหนี้สินนะครับหนี้สินที่ต้องออกครึ่งหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงธนาคารก็เป็นหนี้ไงเป็นหนี้กับทางธนาคารก็มีการปรับปรุงขอสินเชื่อขอหนี้สินขอโทษครับขอสินเชื่อแล้วก็เป็นหนี้สินเนาะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ดีๆร้ายๆทุกขลาภนะครับหมายถึงว่าได้เงินมาเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้บ้านดีขึ้นแต่ก็เป็น ข้อเสียคือหนี้สินถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็โอเคเรื่องนี้มันยังเข้าใจได้มันยังโอเครับได้ถูกไหมครับ แต่ปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเสียและส่วนมากจะไปในทางนี้มากกว่าด้วยคือราศีมีน เพราะอะไร ราศี อย่างนี้ครับคือผมไม่เคยพูดมาก่อนนะแต่มันมีกฎนี้อยู่นะครับมันจะแบ่งกรกฎกับราศีมังกรเนี่ยอันนี้บอกราศีแรกเลยเนี่ย แบ่งครึ่งอย่างเงี้ยนะครับครึ่งดวงชะตาอย่างเงี้ยไอ้คือภาคกลางคืนอันนี้คือภาคกลางวัน ดาวที่อยู่ในภาคกลางวันจะอยู่ในราศีธนูถ้าอยู่ในภาคกลางคืนจะอยู่ในราศีมีนดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีภาคกลางคืนที่เป็น ไม่ใช่มังกรนะครับพูดผิด กุมกับอาทิอาสิงห์เนี่ยนะครับมันจะแบ่งอย่างนี้เนาะ กรกฎเนี่ยเป็นเจ้าแม่นะครับในเรื่องของภาคกลางคืน ทีนี้ แต่ราศีสิงห์จนถึงมังกรเนี่ยเป็นภาคกลางวันดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมภาคกลางคืนนะครับเลยมาจากราศีมีนมากกว่าหมายถึงปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาและพันธสัญญาใดๆเนาะมาอยู่ในอริแปลว่าปัญหากับหุ้นส่วนปัญหากับคู่ครอง ลักษณะนี้ครับ แต่มันยังเชื่อมเรือนกับดาวที่มาจากธนูแต่มีปัญหาน้อยๆนะครับหนึ่งละหนึ่งช็อตที่จะโดนก็คือปัญหากับคู่ครองนะครับ มองเป็นว่าเรื่องครัวเรือนเรื่องของการเป็นอยู่นะครับมีปัญหากับคู่เรื่องของความเป็นอยู่นะครับเรื่องของความสุขความสมหวังหรือการแต่งงานใครที่แต่งงานจะมีปัญหาครับพูดง่ายๆนะครับใครคือเป็นคู่รักกันมาตั้งนมตั้งนานปัญหาไม่มีแต่พอแต่งงานปุ๊บมีปัญหาเนี่ย ดวงอย่างนี้เลยที่หลายคนที่แบบ เอ๊ะเราคือเคยสังเกตไหมครับว่า ดวงคนที่แบบ อยู่ด้วยกันมา7 ปี10 ปีไม่เห็นมีปัญหาเลยเป็นแฟนกันเนี่ยแต่พอเวลาแต่งงานกันอยู่แป๊บเดียวปัญหามาเลยบางคนแต่งงานหม้อข้าวไม่ทันดำอย่างที่เขาว่ากันโบราณเนี่ย เลิกลาหย่าร้างกันไปเลยเพราะอะไรนี่ไงนี่คือดวงนี้เลยนะครับดวงณขนาดนี้เลยใครมีการแต่งงานเนี่ยนะครับในช่วงดาวพฤหัสบดีในราศีกุมเนี่ยแปลว่าคู่ครองตกอริ ปัญหากับคู่ครองเนี่ยมาเต็มกับการส่งผลกระทบกับการเป็นอยู่ในครอบครัว นะครับและยังหมายถึงพ่อแม่ด้วยของ แล้วแต่คือบางทีถ้าเรื่องเกิดที่ ตัวเรา พ่อแม่ของเราจะไปกระทบกับคู่แต่ถ้าเกิดเรื่องที่คู่ ก็จะกลายเป็นว่าพ่อแม่ของคู่จะกระทบกับเราอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นสลับกันแล้วชายกับหญิงเนี่ยสลับกันด้วยนะเพราะว่าราศีธนูเนี่ยเป็น ถ้าชายก็จะเป็นหญิงหญิงเป็นชายอันนี้ก็จะสลับกันอีกนะครับพ่อเป็นแม่แม่เป็นพ่อเนี่ยนะครับมันจะมีภพพันธุกับภพสุภะเนี่ยมันจะเป็นพ่อกับแม่สลับกันนะครับเพศเนี่ย ถ้าหมายถึงว่าถ้าเป็นชายก็จะสลับ นะครับ ถ้าเป็นหญิงก็จะสลับอีกแบบหนึ่งเนาะมันจะค่อนข้างงงนิดนึงก็เลยไม่อยากพูดแล้วกันเนาะเป็นลักษณะนี้รู้แต่ว่าเป็นพ่อแม่แล้วกันมีเกณฑ์ได้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับแต่ถ้าอยู่ในตรงเนี้ยถ้าเป็นเพศเนี่ยก็จะทำให้ เป็น มีปัญหากับ ภพสุภะเนี่ยมากกว่าคืออาจจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ก็ได้ที่แยกเพศเนาะว่าดวงชะตาของเราเนี่ยเป็นชายหรือหญิงก็จะกระทบกับจุดนี้มากกว่านะครับ มาสัมพันธ์ก็หมายความว่าสุภะ อริ เนี่ยสัมพันธ์กันเนาะเป็นลักษณะที่ พระดาวราหูไปตกไงอริไปตกเรือนสุภะก็หมายถึงมีปัญหาเรื่องของครัวเรือนมีปัญหาเรื่องของครอบ การเป็นอยู่นะครับของการที่ สำหรับคนที่จดทะเบียนสำหรับการที่มีคู่แล้วอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับมันจะมีปัญหาตรงจุดนี้ช็อตที่2แต่ไม่ต้องตกใจทุกอย่าง จะคลี่คลายณวันที่ ช่วงเดือนเมษายนบอกวันที่ยังไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่รู้แต่ว่าเดือนเมษายนดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนไปเกษตรเข้มแข็งแล้วในรอบ12 ปีให้คุณนึกคำนี้ไว้นะครับว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะครับสำหรับคนที่แต่งไปแล้วคนที่ยังไม่แต่ง แล้วคือคนที่แต่งแล้วยังไม่มีเรื่องอย่าเพิ่งเดือดร้อนนะครับอย่าเพิ่งเดือดร้อนกับคำพยากรณ์ก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆนะครับมีปัญหาค่อยคิดแต่ถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องคิดครับลืมคำพยากรณ์นี้ไปเลยสำหรับคนที่แต่งแล้วนะอันนี้ตามจริงอ่ะไม่อยากพูดนะแต่ว่าเราห้ามไม่ได้สำหรับคนที่จะเข้ามาดูเนาะดังนั้นเนี่ยมันกรองไม่ได้อะครับว่าเป็นคนที่แต่งแล้วหรือยังไม่แต่งอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่แต่งแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องคือลืมคำพยากรณ์นี้ไปเลยแต่ใครที่กำลังจะแต่งเนี่ยแหละต้องระวังครับ เพราะว่า ปัญหาเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนที่เริ่มต้นมากกว่านะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงภพปุตตะเนี่ยมันเป็นเกษตรเนี่ยปัญหาจะต้องมีความเครียดความกดดันอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับ2 ปีครึ่งตั้งแต่ช่วง5 ธันวาคม63 ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ2 ปีครึ่งนับไปดังนั้นเนี่ย การเริ่มต้นใดๆเนี่ยก็จะเกิดความทุกข์ในช่วงแรกแล้วก็จะสำเร็จมั่นคงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราอาจจะเรียนรู้กับมันทันพระดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงการจัดระเบียบแบบแผนด้วยนะครับดาวเสาร์เป็นดาวขี้ระแวงดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นคนที่แบบ มีเซนส์ดวงระแวงอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่รอบคอบครับ แต่ต้องดูดาวพุธด้วยนะอย่างตัวผมเด่นทั้งดาวเสาร์และดาวพุธเลยนะครับพุธเป็นเกษตรเสาร์เป็น อุดเนี่ยนะครับดีทั้งคู่และอยู่ตำแหน่งที่ดีด้วยทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่วางแผนนะครับแต่ผมเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นนิดก็กลายเป็นว่าวางแผนได้แบบยาวๆแต่วางแผนระยะสั้นไม่ได้นะครับแบบคือคิดไว้ก่อนเฉยๆแต่ไม่มีการมาจัดระเบียบแบบแผนใดๆนะครับเนี่ยพูดก็ยังไม่มีสคริปต์เลยดังนั้นเนี่ยผมก็จะตกหล่นในเรื่องนี้แต่มีการวางแผนล่วงหน้าว่าจะทำคลิปอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับมีการนึกไกลๆแต่ว่านึกไกลๆยังไม่ได้เลยนะครับเป็นลักษณะนี้เห็นไหมดวงชะตาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าดาวรอบคอบดาวแห่งการเรียนรู้ดาวแห่งการจัดระเบียบของเราเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยมันอันไหนดีอันไหนเสียอันไหนด้อยนะครับก็ต้องสัมพันธ์กันไปอีกคนละแบบเนาะประมาณนี้แล้วกันดังนั้นเนี่ยคนราศีกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียจริงๆแหละครับอันนี้ต้องยอมรับเนาะ แต่มันกำลังจะดีแล้วและดีในรอบ12 ปีปังปุริเย่มากบอกเลยว่าอดทนอีกนิดเดียวครับเดือนเมษายนเนาะก็ช่วงสงกรานต์นะครับนั่นแหละครับก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มดีเรื่องของคู่ครองนะครับสมหวังสักทีนะ มีเนื้อคู่สมหวังคู่แล้วคู่ก็มั่นคง พาเรามั่นคงด้วยเพราะเล็งลัคนาและราศีกำเนิดเนี่ย มันปังที่สุดในรอบ12ปีคุณจะอะไรอีกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยวาสนาของเราเปิดเรื่องของคู่ครองและหมายถึงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะดังนั้นเนี่ย เราจะได้ดีจากเพศตรงข้ามอันนี้คือ spoil แล้วนะ spoil บอกอนาคตไปแล้วนะครับ ตามจริงอ่ะมันต้องไปรอเดือนเมษายนนุ่นมีนาเมษายนคำพยากรณ์ถึงจะออกนะครับตรงจุดนี้แต่อันนี้คืออยากให้สบายใจล่วงหน้าไว้ว่า เรากำลังเดินอยู่ในถ้ำเปรียบเทียบง่ายๆนะครับคนลัคนากันและราศีกันกำลังอยู่ในถ้ำมืดมนมองอะไรไม่เห็น เดินตีนเดินขอโทษครับเดินเท้าเปล่าเดินเท้าเปล่าเนี่ยนะครับ เหยียบกรวดเหยียบหินเนี่ยเจ็บไหมถูกไหมครับ อดทนอีกนึงมันมีแสงลำไรเนี่ยลอดเข้ามาในปากป่องถ้ำแล้วเรากำลังจะออกจาก ถ้ำนี้ละเรากำลังมองเห็นทางออกละแต่เรายังไปไม่ถึงถูกไหมครับเนี่ยผมกำลังชี้นำว่า อนาคตข้างหน้าคุณกำลังจะเจอแสงสว่างแล้วตอนนี้มันอยู่ในความมืดมนอยู่เพราะเป็นดาวราหูนะครับแล้วราหูก็จะออกแล้วในช่วงกลางปีหน้าพอดีเหมาะเจาะกับดาวพฤหัสบดีเข้าไปเป็นเกษตร อริมรณะเนี่ยปัญหาทุกอย่างจบเคลียร์เห็นไหมครับเนี่ยมันดีเวอร์ทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ปล่อยวางอย่าเครียดอย่าวิตกอย่ากังวลเรื่องยังไม่เกิดอย่าเพิ่งไปเดือดร้อนกับมันนะครับใครที่เดือดร้อนใครที่มีปัญหาค่อยเดือดร้อนนะแต่ใครที่ยังไม่มีปัญหาอย่าเพิ่งเดือดร้อนอย่าเอาคำพยากรณ์มาใส่ใจว่ามันจะต้องทุกข์ต้องร้อนเพราะอย่างนั้นนะครับไม่ได้อย่าต้องดูดวงให้ถูกต้องนะครับถ้าคุณรักที่จะดูดวงหรือคุณต้องดูดวงให้เป็นนั่นเองเนาะถ้าคุณแบบ ก็สบายดีแต่ฟังอาจารย์แล้วรู้สึกใจหายจังเลยอะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่นะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องยังไม่เกิดอย่าเพิ่งเดือดร้อนแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่รีบมาฟังว่าปัญหามันเป็นแบบนี้แล้วแก้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเคลียร์เป็นเรื่องๆไปนะครับมันจะเกิดปัญหากับทั้งพ่อแม่ทั้งคู่ทั้งครอบครัวเนาะดังนั้นเนี่ย อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับเรื่องมันจะแดงหลายๆเรื่องเกิดขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจาก2เจ้าเรือนเชียวแล้วไปตกเรือนราหูเรือนที่3ที่ไปสัมพันธ์กับเรือนที่4เรือนที่5อีกต่างหากนะครับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องของหนี้สินเรื่องของการซ่อมบ้านนะครับถ้าเป็นลักษณะของการเงินแต่ถ้าเป็นลักษณะของคู่ครองก็จะไปเดือดร้อนของพ่อแม่ของคู่ครองกับ คู่พ่อแม่ของเรานะครับแล้วแต่ว่ามันจะไปโดนพ่อแม่ของใครอะนะครับเป็นลักษณะนี้แต่บางคนอาจจะไม่เกิดกับพ่อแม่ก็ได้นะบางคนมีปัญหากับคู่เฉยๆก็มีนะครับไม่เกี่ยวกับพ่อแม่มาเกี่ยวข้องก็มีแล้วแต่นะครับว่าเราน่ะเลือกสถานการณ์ใดเจอบุคคล คู่ครองของเราอะเป็นลักษณะใดด้วยบางทีพ่อแม่เขาก็ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับหรือแบบไม่ได้มารับรู้ตรงจุดนี้ก็จะไม่ถึงพ่อแม่อะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ มีสิ่งดีๆเดินหน้าแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีออกจากการขัดแย้งกันยังไงก็ดีแล้วนะครับดีไปเปาะหนึ่งนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้อดทนอีกนิดนึงทุกอย่างก็จะคลี่คลายแล้วก็ดี ในรอบ12 ปีนะครับ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ